ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
ขยับมาที่คุณป้าอีกป้าหนึ่งฮะรอบนี้เป็นป้ากางเกงสีชมพู ป้ากางเกงสีชมพูดูแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ดูไม่ธรรมดาดูจากไหนดูจากลีลาในการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
มันมาจากเพลงนะมันเปิดใน
ย
TikTok อ่ะ
ค่ะ
คือเรียกว่าป้าเหรอ คนโพสต์เขาเรียกว่าป้าแต่ดูหุ่นยังสาวๆอยู่นะฮะ
เออ
ยังหุ่นยังดีอยู่เลยนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาลีลาการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมือทั้งสองข้างต้องจับแฮนด์ก้นเรานี่ต้องสัมผัสเบาะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ปกติจริงๆเหมือนขี่เจ็ตสกีเหมือนกับพี่เปิ้ลนาคอน
ไม่หรือว่าเขาเบาะร้อน
อืม
ได้เหมือนกัน
หรือว่าแบบกำลังปวดท้องหนักมากไม่สามารถนั่งกดเอาไว้ได้
ถูกอีกเหมือนกันสันนิษฐานว่าไปไม่ได้จอดรถตากแดดพอเบาะมันร้อนพอเรานั่งร้อนยกก้นอย่างนี้ขี่ไปสักพักเดี๋ยวค่อยนั่งมาหรืออาจจะเป็นว่าริซซี่อยู่ที่ก้นเราหรือเปล่า
<laughs> เออ ครับ โอ้โฮ
เออเออ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันนั่งไม่ได้นะมันสะท้านไปจนถึงบ้านเลยนะฮะหรืออีกข้อหนึ่งน่าจะยืดเส้นยืดสายละมั้งคุณป้าเนี่ยหรืออีกข้อหนึ่งธรรมดาโลกไม่จำปรากฏว่าข้อที่ถูกข้อสุดท้าย
ค่ะ เอาเหรอคะ
ธรรมดาโลกไม่จำเพราะว่ารายนี้ทำบ่อยอย่างเงี้ยนั่งคล้ายๆกับขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับขี่เจ็ตสกี
อืม แล้วทุก
บาง
เออ
คนต้องมองเขาอะ
จะมองนี่ฮะคือมองกางเกงยังไม่พอต้องมองลีลาด้วยนะฮะขี่เหมือนเจ็ตสกีแล้วก็ใส่กางเกงสีแบบเนี้ยสีปัดปัดแป๊ดแป๊ดเนี่ยเป็นประจำ
เออไม่เมื่อยเหรอครับ
เมื่อยไหม
เออยืนเนี่ยยืนเกร็งๆอย่างเงี้ยแล้วมันไปตลอดทางมัน
เรายังรู้สึกเมื่อยแทน ฮะ
ไม่อีกอย่างหนึ่งรู้สึกอันตรายอะคนที่ขับตามหลังคงจะเกรงอะถ้าป้าล้มมาแล้วเบรก
เมื่อยนะ
ทับแน่
ไม่ทัน
เออ
ไส้แตะแน่เลย
แผลบ
เกร็งตามป้า
แล้วบางครั้งบางคราข้างหน้าไม่มีรถเลยบีบแต่บางครั้งบางครั้งไม่มีอะไรเลยเอานกหวีดมาคาบเป่าปุ๊บปี๊ดปุ๊บปี๊ดไปหมดเลย
อืม
นะฮะนี่ถือว่าเป็นลีลาท่วงท่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยตั้งใจทำจริงๆแบบนี้นะครับ
ครับ
หาดใหญ่สงขลาครับ
เจอคุณตำรวจนี่ผิดกฎหมายนะคะ
ผิดไหมฮะ
ผิดสิคะอย่างนี้ขับรถหวาดเสียวโดยประมาทด้วยอะ
ฮะ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ